ข้อที่ 13 หากมีสิ่งใดต่อไปนี้ในห้องปรับอากาศ จะทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนักขึ้น และอาจเกิดปัญหาแอร์ไม่เย็นได้ A ทีวี LCD B โต๊ะเก้าอี้ C โซฟา D ตู้ปลา ตอบข้อ D ตู้ปลานะครับ การระเหยของน้ำในตู้ปลาจะเป็นการเพิ่มความชื้นให้กับห้อง และเครื่องปรับอากาศจะต้องใช้พลังงานมากขึ้นในการลดความชื้นนั้นออกไปนะครับ ข้อที่ 14 ปริมาณไอน้ำในอากาศหรือความชื้นจะมีมากขึ้นเมื่อ ข้อ A ปริมาณไอน้ำในอากาศมีเท่ากันในอุณหภูมิสูงและต่ำ ข้อ B อุณหภูมิสูง ข้อ D อุณหภูมิต่ำ ข้อ C ไม่มีข้อไหนถูกนะครับ ปริมาณไอน้ำในอากาศหรือความชื้นจะมีมากขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงนะครับ อากาศที่มีอุณหภูมิสูงจะสามารถรับไอน้ำได้มากกว่าอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับ